สวัสดีค่ะ พบกันอีกเช่นเคยกับ Love Novel Channel by นุชและนิยายรักโรแมนติกโรมานเรื่องร้อนรักแรงปรารถนา อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง Love Novel Channel by นุชกันด้วยนะคะ ไปพบกับความสนุกของนิยายกันได้เลยค่ะ จองมินหิ้วปีกวีนัสกลับมาถึงหน้าห้องพักของเธอด้วยความยากลำบาก เขาหยิบกุญแจจากกระเป๋าของอีกฝ่าย และรีบไขเปิดประตูเข้าไปพร้อมทั้งพยุงตัวเธอให้เข้าไปในห้อง ก่อนที่จะรีบปิดล็อกประตูทันที ชายหนุ่มรู้สึกได้ถึงอกนุ่มที่เสียดสีไปมากับตัวเขา ซึ่งมันเป็นการกระตุ้นให้เกิดแรงปรารถนาในตัวหญิงสาวขึ้นมาอย่างช่วยไม่ได้ เขาพยายามข่มความรู้สึกนั้นเอาไว้ และรีบพาเธอไปยังเตียงนอน ก่อนจะเอนร่างบางที่อ่อนปวกเปียกลงบนที่นอน วีนัสพลิกตัวกระสับกระส่าย ชายกระโปรงสั้นรั้งขึ้นสูงจนมองเห็นเรียวขาสวย จองมินหายใจไม่ทั่วท้อง เขาแอบกลืนน้ำลายลงคออย่างยากลำบาก พร้อมกับเอื้อมมือหยิบผ้าห่มมาคลุมร่างบางที่นอนอยู่บนเตียง ชายหนุ่มนั่งลงข้างตัวเธอ มือเรียวยาวลูบไล้ลงบนแก้มนวลใส วีนัสยังคงนอนกระสับกระส่ายไปมาด้วยความไม่สบายตัว ผ้าห่มหลุดลุ่ยจากตัวเธอ จองมินเห็นเช่นนั้นก็พยายามตัดใจ เขาลุกจากเตียงช้าๆ แต่ทว่าได้ยินเธอพูดอะไรบางอย่าง พี่วิน หญิงสาวพึมพำเสียงเบาคล้ายกำลังละเมอ จองมินโน้มตัวลงไปใกล้ใบหน้าของวีนัสเพื่อฟังสิ่งที่เธอพูด พี่วิน หญิงสาวยังคงเอ่ยชื่อนั้นซ้ำๆ ตอนนี้เธอกำลังคิดถึงพี่ชายที่อยู่ห่างไกล เธอรู้สึกว้าวุ่นใจเรื่องผู้ชายคนนั้น จนอยากให้พี่ชายมาอยู่ใกล้ๆ อยากให้เขามาปกป้องเธอจากผู้ชายร้ายกาจอย่างในจองมิน อะไรกัน ขนาดนอนยังละเมอถึงผู้ชายอื่น มันสำคัญกับเธอแค่ไหนกัน จองมินรู้สึกโกรธจนเลือดขึ้นหน้า ทั้งที่เธอตกเป็นของเขา และยังมีหน้ามาละเมอเรียกชื่อผู้ชายอื่นให้เขาได้ยินอีก ทำไมเวลาที่เขาเอ่ยปากจะรับผิดชอบในสิ่งที่ทำลงไปกับเธอ แต่เธอกลับไม่สนใจใยดีในตัวเขาเลยสักนิด ที่สำคัญยังละเมอเรียกหาผู้ชายอื่นให้เขาได้ยินอีกด้วย โอ๊ยหึงเว้ย ชายหนุ่มตะโกนลั่นในใจด้วยความโกรธ ทันใดนั้นเอง แขนเรียวเล็กทั้งสองข้างของหญิงสาวก็โอบกอดรัดรอบคอของเขาเอาไว้ จองมินไม่ทันได้ระวังตัว ก็เลยล้มโครมลงไปบนเตียงนอน ร่างหนาเกยอยู่บนร่างบาง กลายเป็นว่าหญิงสาวโอบกอดชายหนุ่มไว้แน่น วีนัสยังคงฝันถึงพี่ชาย นึกถึงอ้อมกอดของผู้ชายเพียงหนึ่งเดียว ที่มักจะคอยปกป้องเธอจากอันตรายทั้งปวง เขาทำเช่นนั้นมาตั้งแต่เธอยังคงเป็นเพียงเด็กหญิงตัวเล็กๆ เล่นแบบนี้เลยเหรอ ชายหนุ่มพึมพำออกมา อกนุ่มบดเบียดอกกว้างของเขาแนบแน่น จองมินเริ่มหายใจติดขัด จะขยับหนีก็ใช่ที่ คุณ คุณ เขาเรียกเธอเบาๆ หวังให้เธอได้สติกลับคืนมา ก่อนที่เขาจะระงับความรู้สึกไว้ไม่อยู่ แล้วทำอะไรลงไปอย่างที่ใจคิด แต่หญิงสาวไม่ได้ตอบอะไร และยังคงโอบกอดเขาไว้แน่นเช่นเดิม ถ้าคุณไม่ปล่อย ผมไม่รับรองความปลอดภัยนะ ชายหนุ่มขู่นิดๆ แต่เหมือนกำลังเตือนสติของตัวเองเอาไว้ วีนัสไม่มีปฏิกิริยารับรู้ในสิ่งที่เขาพูด เธอยังคงนิ่งเงียบเหมือนเช่นเคย แต่ตอนนี้ชายหนุ่มชักไม่เหมือนเดิม ผมเตือนคุณแล้วนะ จองมินบ่นพึมพำออกมา เขาเริ่มทำตามความเรียกร้องของหัวใจตัวเอง เขาซบหน้าลงบนซอกคอหอมกรุ่นของเธอ พร้อมสูดดมความหอมจากกายเธอ มือของเขาลูบไล้ไปทั่วร่างบางอย่างแสดงความเป็นเจ้าของ และเพลิดเพลินอยู่กับการซุกไซหญิงสาวอยู่สักพัก ก่อนจะตัดใจและเลือกที่จะล้างร่างบางเข้ามาโอบกอด ไว้แนบอกกว้าง หญิงสาวหลับสนิทในอ้อมกอดของเขา จองมินก้มลงมองหน้าหญิงสาวในอ้อมกอดของตนเองด้วยสายตาเต็มเปี่ยมไปด้วยความรัก ซึ่งความรู้สึกแบบนี้ เขาไม่เคยมีให้กับผู้หญิงคนไหนมาก่อน เธอเป็นคนแรกที่ได้มันไป และได้มันไปอย่างง่ายดาย ชนิดที่ชายหนุ่มเองก็ยังรู้สึกแปลกใจ จริงอยู่ ครั้งแรกเขาต้องการที่จะเอาชนะเธอ เพราะเธอเป็นผู้หญิงคนแรกที่ไม่สนใจ หรือเห็นเขาอยู่ในสายตา แต่พอนานวันเข้า เขากลับหลงรักเธออย่างไม่รู้ตัว วี ผมจะทำทุกวิถีทางให้คุณรักผม ชายหนุ่มกระซิบบอกเธอ ซึ่งหลับสนิทอยู่ในอ้อมกอดของเขา หญิงสาวยิ้มนิดๆ เหมือนกำลังฝันดี จองมินหลับตาลงก่อนจะเข้าสู่นิทราตามเธอไป เขาลุกจากไปตอนใกล้รุ่ง โดยที่วีนัสยังคงหลับสนิท และไม่รับรู้ถึงการมาและการจากไปของเขา2 วันต่อมา จองมินตัดสินใจที่จะมาพูดกับนายองเกี่ยวกับนางเอก MV ตัวใหม่ของเขา เขาเคาะประตูห้องทำงานของเธอ ก่อนที่จะเปิดประตูและชะโงกหน้าเข้าไป พี่นายองครับ นายมีธุระอะไรหรือเปล่าจองมิน นั่งก่อนสิ ผมจะเข้ามาปรึกษาพี่เกี่ยวกับนางเอก MV ตัวใหม่ของผม คือผมอยากจะเสนอให้วีมาเล่น MV ตัวนี้ ผมว่าเธอน่าจะทำได้ พี่เห็นว่าไงครับ วีนัสเหรอ ไม่เลวนะ แต่เธอจะยอมมาเล่นให้นายหรือเปล่า อีกอย่างช่วงนี้เธอก็กำลังยุ่งกับงานเปิดตัวอย่างเป็นทางการของบริษัทด้วย พี่นายองก็ลองโทรคุยกับบอสของเธอที่เมืองไทยสิครับ ให้เขาเป็นคนช่วยพูดเกลี้ยกล่อมวี ผมว่าวิธีนี้วีจะต้องยอมแน่ แล้วทำไมพี่จะต้องทำให้มันยุ่งยากวุ่นวายด้วยล่ะ สู้เราหานางเอกคนอื่นนี่ง่ายกว่าเหรอ คือว่าผมรักเธอ แต่เธอไม่ยอมเปิดโอกาสให้ผมได้ใกล้ชิดเธอ พี่ช่วยผมหน่อยได้ไหมครับ นะครับ ผมขอร้อง ช่วยผมหน่อยนะ ผมอยากให้เธอมาเล่นเป็นนางเอก MV ตัวนี้ให้ผม นะครับพี่นายอง ผมจะได้มีโอกาสใกล้ชิดเธอมากขึ้น ผมรับรองนะครับ ว่าผมจะตั้งใจทำงานนี้ให้ดีที่สุด งั้นก็ได้ พี่จะลองพูดกับคุณนัทเขาให้ แต่ไม่รู้ว่าจะสำเร็จหรือเปล่านะ เธอพูดพร้อมกับกดโทรศัพท์สั่งให้เลขาต่อโทรศัพท์ให้ ช่วยต่อโทรศัพท์ไปหาคุณนัทที่บริษัทวิชั่นแอดเวอร์ไทซิ่งเมืองไทยให้ที ติดแล้วโอนสายเข้ามาเลยนะ สักพักเลขาก็โอนสายเข้ามาให้ อึนนายองทักทายคุณนัทอยู่สักพัก ก็พูดกับเขาถึงเรื่องที่เธอต้องการ คุณนัทคะ คือฉันกำลังมองหานางเอกหน้าใหม่นอกวงการมาเล่น MV ให้จองมิน ทีนี้ฉันอยากจะได้วีนัสลูกน้องคนสนิทของคุณมาเล่นเป็นนางเอก MV ตัวนี้ ก็เลยจะรบกวนคุณนัทช่วยพูดกับเธอให้ยอมมาเล่น MV ตัวนี้ให้เราได้ไหมคะ วีเหรอครับ ผมไม่ค่อยแน่ใจว่าเธอจะยอมตกลงหรือเปล่านะครับ เพราะปกติวีจะทำงานอยู่เบื้องหลังอย่างที่เรารู้ๆกันอยู่ แต่ผมจะลองพูดกับเธอให้นะครับ ได้เรื่องยังไงแล้วผมจะให้วีเขาโทรกลับไปคุยกับคุณ ขอบคุณคุณนัทมากเลยนะคะ ไม่เป็นไรครับ เรื่องแค่นี้เอง เดี๋ยวผมจะโทรไปคุยกับวีให้เลย แค่นี้ก่อนนะครับ จากนั้นก็วางสาย ว่ายังไงครับพี่นายอง บอสของวียอมรับปากหรือเปล่าครับ จองมินที่นั่งฟังอย่างอดทนก็ถามขึ้นมาด้วยความอยากรู้คำตอบ อึนนายองหัวเราะกับท่าทางของชายหนุ่ม เธอไม่เคยเห็นเขาร้อนรนแบบนี้มาก่อน ถึงแม้ว่าเธอจะรู้จากยองซูมาบ้างว่า จองมินชอบหญิงสาวตั้งแต่ครั้งที่ไปถ่ายทำโฆษณาที่เมืองไทยคราวที่ผ่านมา แต่ก็ไม่คิดว่าเขาจะอาการหนักและเป็นเอามากถึงเพียงนี้ คุณนัทรับปากจะช่วยพูดกับคุณวีให้ แต่ไม่รับปากว่าจะสำเร็จหรือเปล่านะ ถ้าเขายอมพูดกับเธอแล้วก็ต้องสำเร็จแน่ครับ เพราะวีรักและเกรงใจบอสคนนี้ของเธอมากเลย ถ้าไม่มีอะไรแล้วผมขอตัวก่อนนะครับ จะไปไหนก็ไปพี่จะได้ทำงานต่อ จองมินยิ้มอย่างถูกใจก่อนที่จะเต้นสเต็ปแนวฮิปฮอปที่เขาถนัดออกจากห้องไป แต่แล้วเขาก็โผล่หน้ามาขอบคุณหญิงสาวที่นั่งอยู่ที่โต๊ะทำงาน ขอบคุณอีกครั้งนะคะพี่นายองที่ช่วยผม พูดจบชายหนุ่มก็เดินจากไป อึนนายองส่ายหน้ายิ้มยิ้มกับอาการของเขา แล้วก็ลงมือทำงานต่อ ในช่วงจังหวะนั้นเองที่นัทโทรเข้าโทรศัพท์มือถือของวีนัส เขารออยู่สักพักหญิงสาวก็รับสาย สวัสดีค่ะบอส มีอะไรให้วีรับใช้คะ เธอพูดด้วยน้ำเสียงสดใส เมื่อรู้ว่าคนที่โทรมาหาเธอคือบอสของเธอ คุณนัทหัวเราะมาตามสาย สบายดีหรือเปล่าคุณวี งานทางโน้นเป็นยังไงบ้าง ยุ่งมากไหม วีสบายดีค่ะ งานตอนนี้ก็ยุ่งเหมือนกัน เพราะทุกคนกำลังเตรียมงาน grand opening ของบริษัทอยู่ค่ะ คุณนัทเห็นโฆษณาโทรศัพท์มือถือที่วีทำหรือยังคะ คุณจันนี่ชอบมากเลยค่ะ เห็นแล้ว อีกอย่างจันนี่เขาโทรมาหาผมตั้งแต่ตอนที่เขาเห็นโฆษณา ที่คุณส่งไปให้เขาดูเป็นตัวอย่าง เขาชมคุณมากเลยนะ ถ้าโฆษณาตัวนี้ประสบผลสำเร็จ เราคงจะได้ทำโฆษณาตัวอื่นๆของบริษัทเขาอีกแน่ และผมก็คิดว่ามันต้องเป็นแบบนั้นอยู่แล้ว ก็คุณไม่เคยทำให้ผมผิดหวังสักครั้ง บอสเล่นชมวีแบบนี้วีก็ตัวลอยไปเท่านั้นนะสิคะ เธอพูดพร้อมรอยยิ้มที่สดใส ว่าแต่บอสโทรหาวีมีอะไรเร่งด่วนหรือเปล่าคะ ผมมีงานใหม่จะมาเสนอคุณ คือทางบริษัท SMK เขากำลังมองหานางเอกหน้าใหม่นอกวงการ มาเล่น MV ให้จองมิน และเขาสนใจคุณ เขาก็เลยทาบทามมาทางผม วีไม่เคยทำมาก่อนเลยนะคะ บอสก็ทราบดีนี่คะ เธอพูดอย่างอึดอัด ผมอยากให้คุณลองไปอ่านบทดูก่อนที่จะตัดสินใจ ถ้ามันน่าสนใจผมก็อยากให้คุณรับเล่น เผื่อว่าในอนาคตเราอาจจะต้องติดต่อกับบริษัทเขาอีก จะได้ไม่มีปัญหา บอสอยากให้วีรับงานนี้จริงเหรอคะ เธอถามเจ้านายของเธออีกครั้ง ที่จริงเธอไม่อยากที่จะรับงานนี้ เพราะถ้าเธอรับ เธอก็จะต้องทำงานใกล้ชิดกับจองมิน เธอกลัวเขาพอๆกับกลัวใจตัวเอง ถ้าคุณถามความคิดเห็นของผม ผมก็อยากให้คุณรับงานนี้ ไม่แน่นะ คุณอาจจะดังไม่แพ้จองมิน หรืออาจจะได้เป็นนางเอกละครก็ได้ใครจะไปรู้ อีกอย่างถือเป็นประสบการณ์ใหม่ด้วย ดูๆไปแล้ว ผมว่าคุณกับเขาก็เหมาะสมกันดี หญิงสาวถอนหายใจก่อนจะพูดว่า ก็ได้ค่ะ ถ้าบอสอยากให้วีรับงานนี้วีก็จะทำค่ะ แต่ว่างานเดียวเท่านั้นนะคะ ขอบคุณมาก จากนั้นก็ขอยุติการสนทนา วีนัสเองก็วางสายพร้อมกับความหนักใจกับงานใหม่ที่ได้รับมอบหมายมา เธอโทรศัพท์กลับไปหาอึนนายอง และพูดคุยถึงรายละเอียดของงานชิ้นนี้ นายองให้เธอเข้ามาคุยรายละเอียดกันอีกครั้ง อึนนายองพยายามพูดจาหวานล้อม เพื่อโน้มน้าวจิตใจของวีนัสอยู่พักใหญ่ เธอพูดกับหญิงสาวด้วยความเป็นกันเอง โดยเรียกแทนตัวเองว่าพี่ สุดท้ายวีนัสก็ตัดสินใจตอบตกลงรับหน้าที่นางเอก MV คนใหม่ให้กับจองมิน ในวันที่วีนัสจะต้องมาถ่ายทำ MV ของจองมินเป็นวันแรก เธอรู้สึกเหนื่อย เนื่องจากจะต้องตื่นแต่เช้ามืด เพื่อเดินทางมาถ่ายทำตามสถานที่ที่ทีมงานนัดเอาไว้ ประกอบกับช่วงเวลาที่ผ่านมา เธอต้องทำงานดึกเพื่อเตรียมงานของบริษัท แต่ในเมื่อรับปากพี่นายองไปแล้วว่าเธอจะทำงานนี้ เธอก็เลยต้องมา ทีมงานเข้ามาซักซ้อมบทกับวีนัสว่าวันนี้จะเป็นฉากง่ายๆเป็นฉากที่พระเอกนางเอกกำลังอยู่ในช่วง in love ทีมงานจะถ่ายทำฉากนี้ที่ริมทะเล หลังจากซักซ้อมบทกันเสร็จก็ปล่อยให้เธอได้พักผ่อนตามสบายจะลงมือถ่ายทำจริงเมื่อไหร่จะให้ทีมงานมาเรียกเธออีกครั้ง วีนัสชอบบรรยากาศริมทะเลแบบนี้อยู่แล้วเธอจึงรู้สึกสดชื่นและเดินคิดอะไรไปเรื่อยเปื่อย บางครั้งเธอเองก็รู้สึกอ้างว้างอยากมีใครสักคนเคียงข้างและในบางครั้งเธอเองก็รู้สึกรำคาญกับการที่จองมินมาคอยตามตอแย พูดจากวนประสาทเธออยู่เสมอแต่ก็อดจะยอมรับกับตัวเองไม่ได้ว่าเธอรู้สึกอบอุ่นเช่นกันเวลาที่มีผู้ชายคนนี้อยู่ใกล้ๆคุณเดินมาไกลมากเลยนะวี เธอหันไปตามเสียงเรียก จองมิน หญิงสาวเรียกชื่อของชายหนุ่มเบาๆแต่ก่อนที่เธอจะพูดอะไร ชายหนุ่มก็พูดขึ้นมาเราเดินกลับกันเถอะใกล้จะได้เวลาถ่ายทำแล้วผมเลยรับอาสาพวกทีมงานมาตามคุณ วีนัทพยักหน้าและเดินตามชายหนุ่มกลับไปโดยไม่พูดอะไร ในระหว่างทางเดินกลับไปที่กองถ่ายจองมินเป็นฝ่ายพูดทำลายความเงียบ เรื่องที่เกิดขึ้นระหว่างเรา ผมจะรับผิดชอบ รับผิดชอบฉันคิดว่ามันไม่จำเป็นผมไม่เข้าใจเลยว่าทำไมคุณถึงปฏิเสธความรับผิดชอบของผมอยู่เรื่อยหรือว่าคุณมีคนอื่น จองมินพูดด้วยน้ำเสียงหงุดหงิดเขารู้สึกไม่พอใจกับคำตอบของหญิงสาว มีคนอื่นคุณหมายถึงใคร หญิงสาวไม่เข้าใจในสิ่งที่เขาพูด ก็ไอพี่วินของคุณนั่นไงผมเห็นคุณชอบคุยโทรศัพท์อย่างมีความสุขกับมันบ่อยๆ พี่วินเหรอคะ วีนัทเพิ่งจะเข้าใจความหมายของชายหนุ่ม นี่เขาหึงหวงเธอกับพี่วินอย่างนั้นเหรอ เธอกลับรู้สึกดีใจที่เขาแสดงอาการหึงหวงในตัวเธอจนเผลอยิ้มออกมา คุณยิ้มทำไม เขาถามขึ้นมาอย่างไม่พอใจ ฉันก็ขำคุณนะสิคุณรู้ตัวหรือเปล่าคะว่าพูดอะไรออกมา ทำไมจองมินจะไม่รู้ว่าเขาแสดงให้เธอรู้ว่าเขากำลังหึงหวงเธอทั้งที่เขาไม่เคยทำแบบนี้กับผู้หญิงคนไหนมาก่อนแต่เธอกลับหัวเราะเยาะเขาซะนี่ทำให้เขายิ่งออกอาการหงุดหงิด หญิงสาวเห็นอาการเช่นนั้นก็อดที่จะยิ้มออกมาอย่างเอ็นดูไม่ได้ ก็ดูเขาทำเขาสิเหมือนเด็กตอนที่ถูกขัดใจไม่มีผิด ผมจะรับผิดชอบคุณบอกมาเลยว่าคุณต้องการแบบไหน ฉันเคยบอกคุณไปแล้วนะคะว่ามันไม่จำเป็น วีคุณอย่าทำเหมือนกับว่าเรื่องที่เกิดขึ้นระหว่างเรามันเป็นเรื่องธรรมดาสิ ผมรู้นะว่าคุณไม่ใช่ผู้หญิงประเภทที่จะปล่อยตัวนอนกับผู้ชายเพียงเพราะความสนุกและที่สำคัญผมเป็นผู้ชายคนแรกของคุณด้วย แล้วทำไมคุณถึงปฏิเสธความรับผิดชอบจากผมคุณอย่าคิดนะว่าผมจะยอมปล่อยให้คุณไปเลิงรักกับไอพี่วินอะไรของคุณง่ายๆผมบอกซะก่อนนะว่าไม่มีทางคุณเป็นของผมแล้ว ผมจะไม่ยอมปล่อยให้ใครหน้าไหนมายุ่งกับคุณเหมือนอย่างที่ผมทำหรอกนะ เขาพูดพร้อมกับกระชากแขนเธอบีบอย่างแรง ปล่อย ฉันเจ็บนะ ฉันบอกให้ปล่อยไง แล้วเรื่องที่ฉันจะนอนกับใคร มันก็ไม่ใช่ธุระกงการอะไรของคุณ ชายหนุ่มไม่ยอมปล่อยมือจากเธอ และยังพูดเสียงดังใส่หน้าเธออีกด้วย วี คุณอย่าทำตัวเหมือนผู้หญิงกากันที่คิดจะนอนกับผู้ชายคนไหนก็ได้ง่ายๆแบบนั้นเลย ผมรู้ว่าคุณทำไม่ได้หรอก แล้วคุณไม่เคยคิดบ้างหรอว่า การที่เรามีอะไรกันในคืนนั้น มันอาจจะทำให้คุณท้อง ท้องเหรอ เป็นไปไม่ได้เด็ดขาด เธออุทานออกมา พร้อมกับหน้าถอดสี จริงสิ เธอลืมเรื่องนี้ไปซะสนิทเลย ทำไมจะเป็นไปไม่ได้ คุณคงจะไม่ไร้เดียงสาจนถึงขนาดที่ไม่รู้ว่า การที่เรามีอะไรกันโดยไม่มีการป้องกัน มันอาจจะทำให้คุณท้องได้หรอกนะ แต่ก่อนที่จะมีการพูดอะไรกัน ทั้งสองคนก็ได้ยินเสียงทีมงานคนหนึ่งตะโกนพูดขึ้นมาพอดี พระเอกนางเอกเดินมาโน่นแล้ว เราลงมือถ่ายทำกันได้ละ จากนั้นการทำงานก็เริ่มต้นขึ้น หญิงสาวสลัดความกังวลใจออกไปจากหัว แล้วหันมาตั้งใจทำงาน อดรู้สึกไม่ได้ว่าเธอยังทำได้ไม่ดีพอ โชคดีที่เธอเล่นไปตามบทบาทที่จองมินเป็นคนนำ เขาทำราวกับว่าเธอเป็นคู่รักของเขาจริงๆ และเขารักเธอมากมาย จองมินแสดงให้เห็นทั้งสีหน้าและท่าทาง ว่าเขามีความสุขมากที่ได้อยู่กับผู้หญิงที่เขารัก ท่ามกลางบรรยากาศที่แสนจะโรแมนติกแบบนี้ วีนัทอดที่จะชื่นชมเขาไม่ได้ เพราะเขาแสดงให้เห็นถึงความเป็นมืออาชีพ ที่สามารถสวมบทบาทได้สมจริง เธอไม่มีทางรู้หรอกว่าการที่จองมินแสดงได้สมจริงแบบนั้น ก็เป็นเพราะว่าเขารู้สึกกับเธอเช่นนั้นจริงๆ ทำให้เขาสามารถแสดงออกมาได้ดีไม่มีที่ติ คัท โอเค ทุกคนทำงานได้ดีมาก สำหรับวันนี้พอแค่นี้ก่อน พรุ่งนี้ก็เหลือฉากสำคัญที่สุดอีกฉากหนึ่ง เราจะถ่ายทำกันตอนหัวค่ำ ผมจะให้ทีมงานส่งรถไปรับคุณวีที่บริษัทสักประมาณ 6 โมงเย็นนะครับ คุณวีมีปัญหาอะไรไหมครับ ผู้กำกับหันมาถามหญิงสาว ไม่มีปัญหาค่ะ 6 โมงเย็นใช่ไหมคะ วีจะได้เตรียมตัวให้พร้อม ถ้าเสร็จแล้ววีขอตัวกลับก่อนนะคะ เชิญตามสบายครับ ว่าแต่คุณวีจะกลับยังไงครับ วีขับรถมาค่ะไม่ต้องเป็นห่วง วีขอตัวกลับเลยนะคะ แล้วพบกันพรุ่งนี้ครับ หญิงสาวเดินเข้าไปเปลี่ยนเสื้อผ้าและขับรถกลับบ้านตามลำพัง โดยมีสายตาของจองมินมองตามไปด้วย ขณะนั้นเองที่ยองซูเดินมาตบไหล่ของเขา วันนี้นายทำได้ดีมากเลยนะ ฉันว่านายอินกับบทสุดๆ หรือจะเป็นเพราะคุณวีช่วยบิวอารมณ์ให้นาย ที่ผมทำได้ดี ก็เพราะว่าผมรู้สึกแบบนั้นจริงๆ พี่ไม่คิดว่าการได้มาพอดรักอยู่กับหญิงสาวที่ตัวเองรัก ท่ามกลางบรรยากาศโรแมนติกริมทะเลแบบนี้ จะทำให้เรามีความสุขจนคนอื่นต้องอิจฉาเราสองคนหรอกเหรอครับ ยองซูหัวเราะความคิดของชายหนุ่ม เสร็จเรื่องทางนี้แล้ว เราเตรียมตัวกลับกันดีกว่า นายจะขับรถกลับเองใช่ไหม ใช่ครับ แล้วพี่จะกลับยังไง นายไม่ต้องห่วงฉันต้องเอาของกลับไปเก็บก็เลยจะไปพร้อมกับรถตู้ของบริษัท ท้องถนนในค่ำคืนอันมืดมิดถึงแม้จะไม่พลุกพล่านเช่นการจราจรตอนกลางวัน แต่ก็มีรถแล่นไม่ขาดระยะ วีนัสมัวแต่คิดเรื่องที่จองมินพูดกับเธอเมื่อตอนบ่าย จิตใจของเธอว้าวุ่นมาก ทำให้หญิงสาวไม่ทันระวังรถคันหนึ่งที่ให้สัญญาณเลี้ยวออกมาจากซอย มารู้สึกตัวอีกทีก็จวนตัวเต็มทีเธอจึงตัดสินใจขับรถเสยขึ้นไปบนฟุตบาทชนโครมกับเสาไฟฟ้าเสียงดังสนั่นหวั่นไหวไปหมด วีนัสยังคงนั่งอยู่ในอิริยาบถนั้นนานจนกระทั่งเจ้าหน้าที่ตำรวจเข้ามาใกล้รถของเธอ เขาเคาะกระจกรถทางด้านที่เธอนั่ง หญิงสาวกดกระจกลงมา คุณเมาหรือเปล่าถึงได้ขับรถเสยขึ้นมาบนฟุตบาทแบบนี้ เงียบปราศจากเสียงตอบใดๆวีนัสมีความรู้สึกเหมือนตนเองกำลังช็อก ขอผมดูใบขับขี่หน่อยสิ ใบขับขี่เหรอคะ หญิงสาวควานหาใบขับขี่สากลในกระเป๋าของตนเองและยื่นส่งให้ตำรวจนายนั้น นี่ค่ะ นายตำรวจรับไปพลิกดู ก่อนอื่นผมว่าคุณถอยรถลงมาก่อนดีกว่า ถอยรถเหรอ อย่าว่าแต่ถอยรถเลยตอนนี้เธอไม่มีแรงแม้แต่จะขยับตัวด้วยซ้ำและแล้วก็มีเสียงรถยนต์คันหนึ่งแล่นมาจอด พร้อมกับร่างสูงของคนขับก้าวลงมาจากรถคันนั้น เกิดอะไรขึ้นครับเสียงที่ถามนายตำรวจหนุ่มคุ้นหูเธอเหลือเกิน เมื่อเธอหันไปเห็นเขาถนัดตาเธอก็เผลอเรียกชื่อของเขาออกมา จองมิน คุณรู้จักผู้หญิงคนนี้หรือเปล่า ตำรวจถามเขา รู้จักครับ เธอเป็นเพื่อนของผม หลังจากที่จองมินไปคุยกับตำรวจเรียบร้อยแล้วเขาก็เดินกลับมาพูดกับหญิงสาว วีคุณถอยไปสิผมจะเป็นคนถอยรถให้คุณเอง หญิงสาวทำตามที่เขาบอก แล้วคงต้องจอดรถคันนี้ทิ้งไว้ที่นี่ ผมจะโทรไปให้ที่อู่ซ่อมมาจัดการให้แล้วผมจะขับรถไปส่งคุณเอง เมื่อวีนัสเดินมานั่งในรถของเขาเรียบร้อยแล้ว อาการของเธอยังเบลอๆเหมือนยังไม่หายตกใจ ชายหนุ่มเอื้อมมือไปรัดเข็มขัดนิรภัยให้พร้อมถามหญิงสาวด้วยความเป็นห่วง คุณเป็นยังไงบ้าง ไม่เป็นไรแล้วค่ะ แต่เมื่อกี้ฉันตกใจมันจุกและรู้สึกเหมือนหัวใจจะหยุดเต้น ผมว่าผมควรจะพาคุณไปหาหมอก่อนจะไปส่งคุณที่บ้านไม่ต้องหรอกค่ะฉันไม่เป็นอะไรแล้ว แต่ผมว่าคุณควรจะให้หมอตรวจดูให้แน่ใจเพื่อความปลอดภัยของคุณ ฉันไม่เป็นไรจริงๆค่ะเพียงแค่ตกใจเท่านั้นคุณช่วยพาฉันกลับบ้านหน่อยได้ไหมคะ ฉันรู้สึกเพลียมากเลย โอเคครับ คุณจะนอนพักก่อนก็ได้นะ ถึงที่พักของคุณเมื่อไหร่ผมจะปลุกคุณเอง เขาหันไปตั้งใจขับรถ พอหันกลับมามองเธออีกทีก็พบว่าเธอหลับไปแล้ว คงจะเหนื่อยจริงๆเขาจอดรถข้างทางแล้วก็ถอดเสื้อแจ็คเก็ตตัวที่เขาสวมใส่อยู่ห่มให้วีนัสก่อนที่จะขับรถกลับที่พักของเธอ วีครับถึงแล้วครับ จองมินเรียกพร้อมกับการเขย่าตัวเธอเบาๆหญิงสาวรู้สึกตัวค่อยๆลืมตา ถึงแล้วเหรอคะ ฉันหลับไปนานขนาดนี้เลยเหรอคะ ขอบคุณนะคะที่มาส่ง ไม่เป็นไรครับ ว่าแต่คุณไม่เป็นอะไรแน่นะ จะให้ผมขึ้นไปส่งคุณบนห้องไหม ไม่ต้องค่ะ ฉันไม่เป็นอะไรแล้ว ขอบคุณอีกครั้งนะคะ หญิงสาวพูดพร้อมกับเอื้อมมือไปจะเปิดประตูรถ แต่ชายหนุ่มเรียกเธอไว้ วีครับ จองมินเรียกเธอพร้อมกับโอบกอดเธอไว้ด้วยอ้อมแขนอันอบอุ่น ซึ่งหญิงสาวเองก็แสวงหาอ้อมกอดที่อบอุ่นนี้เช่นกัน เขาจูบเธออย่างโดดเดิม ก่อนที่จะถอนริมฝีปากออกมาอย่างช้าๆอย่างเสียดาย เพื่อให้หญิงสาวหายใจ กู๊ดไนท์ครับ วีนัทยิ้ม และพูดเตือนให้เขาขับรถกลับอย่างระมัดระวัง พูดจบเธอก็เดินเข้าที่พักไป ทิ้งให้ชายหนุ่มยิ้มอย่างพอใจที่เธอเป็นห่วงเขา จากนั้นเขาก็ขับรถกลับที่พักของตนเอง ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับฟังค่ะ และกลับมาพบกับความสนุกแบบนี้ได้ใหม่ในคลิปหน้า สำหรับวันนี้ Love Novel Channel by นุชคงต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ